มาดูกันที่การเพิ่มมูลค่าให้กับยางพารากันบ้างนะคะ ล่าสุดที่จังหวัดสงขลาค่ะ TED Fund นะคะได้จัดกิจกรรมเพิ่มมูลค่าน้ำยางพาราเปลี่ยนงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ ในการสนับสนุนทุนพัฒนางานวิจัยนะคะ หนังเทียมฝึกหัดเย็บแผลจากยางพารา เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านสาธารณสุข รวมถึงแก้ปัญหากับบุคลากรทางการแพทย์ ลดการนำเข้าวัสดุนะคะจากต่างประเทศซึ่งมีราคาแพงค่ะ ดร.ชาญวิทย์ ตรีเดช ผู้จัดการกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่า TED Fund ค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมคณะก็ลงพื้นที่ไปติดตามความสำเร็จตามภารกิจการพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม และการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่สวนยางพาราในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการหนังเทียมฝึกหัดเย็บแผลจากยางพาราสำหรับนักศึกษาแพทย์และพยาบาลจากยางพารา ซึ่งทางด้านของกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่า TED Fund ค่ะ ได้ให้ทุนสนับสนุนบริษัทเทพาพาราเทคจำกัดภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้น ไปพัฒนาและก็เพิ่มมูลค่าของยางพาราทำให้เกษตรกรชาวสวนยางมีรายได้เพิ่มขึ้นรวมทั้งขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะคะในการดูแลรักษาและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าอีกด้วย ด้านดร.ชาญวิทย์ระบุค่ะว่าโครงการหนังเทียมฝึกหัดเย็บแผลจากยางพาราสำหรับนักศึกษาแพทย์และพยาบาลเป็นการแก้ปัญหากับบุคลากรทางการแพทย์นะคะทางแพทย์ทันตกรรมพยาบาลและสาธารณสุขที่จะต้องมีการฝึกเย็บแผลฉีกขาดให้เกิดความชำนาญก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาหรือได้รับใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะนักศึกษาที่เรียนทางด้านนี้จะต้องใช้วัสดุหนังเทียมสำหรับใช้ฝึกเย็บแผลฉีกขาดอย่างน้อยคนละ2ชิ้นเป็นวัสดุที่นำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งมีราคาสูงและผลิตจากยางสังเคราะห์ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติจึงทำให้ต้นทุนในการฝึกหัดเย็บแผลฉีกขาดของนักศึกษาเป็นภาระแก่ผู้เรียนมากพอสมควรซึ่งวัสดุประเภทนี้เป็นวัสดุสิ้นเปลืองใช้งานเสร็จแล้วไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำหลายๆครั้งได้จึงทำให้เกิดเป็นขยะในสิ่งแวดล้อมที่ไม่สามารถย่อยสลายได้และยังเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศส่วนวัสดุหนังเทียมที่ผลิตจากน้ำยางพาราเดิมยังมีรูพรุนเนื้อในจึงทำให้เนื้อวัสดุไม่แน่นเกิดการยุบตัวระหว่างฝึกเย็บแผลและก็มีความแตกต่างจากหนังของมนุษย์จริงค่อนข้างมากทำให้ไม่เป็นที่นิยมมากนัก ทำให้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะถือเป็นการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้นำผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ถือเป็นการตอบโจทย์ตามเป้าหมายในการดำเนินงานของ TED Fund ด้วยสามารถแก้ปัญหาในเรื่องดังกล่าวและก็ตอบโจทย์ในการเกิดประโยชน์และก็มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของประเทศผ่านการส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะคะเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้จัดการกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่า TED Fund ที่พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
อยู่แล้วนะครับ โครงการนี้ก็ แสดงให้เห็นถึงกระบวนการที่เกิดขึ้น แล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ ก็จะเห็นว่าทางนักวิจัยเนี่ย มีไอเดีย แล้วก็มีนักวิจัยมีผลงานวิจัยที่เกิดขึ้นในห้องแลบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ทุนของ กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือว่า TED Fund เนี่ยนะครับก็ได้ลงไปช่วยสามารถทำให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยได้ทำผลงานขึ้นมาที่สามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ มีการนำไปทดลองใช้กับ นักศึกษาแพทย์ในโรงเรียนนะครับ ก็สามารถ สร้างความเชี่ยวชาญนะครับให้กับ ทางนักศึกษาแพทย์ แล้วก็เพิ่ม skill ความเชี่ยวชาญให้กับเขาได้ด้วยครับ คือจริงๆแล้วการนำไปใช้จริงเนี่ยเป็น part ของตลาดนะครับที่เราได้มองเพราะว่า ทุนของ TED Fund เนี่ยนอกจากเราให้ นักศึกษานะครับหรือว่าคนที่จบการศึกษามาแล้วไม่เกิน 5 ปีเนี่ยได้ทุน TED Youth Startup ไป ต่อยอดไปทำ prototype หรือว่าทำต้นแบบเนี่ยจริงๆเราก็ ช่วยเขาในเรื่องของการมองตลาดด้วยนะครับเราอยากให้เขาเริ่มหาลูกค้าได้จากตรงนี้ ซึ่งผลงานที่พามาดูวันนี้ กลุ่มลูกค้าของเขาอาจจะยังไม่ใช่บุคคลทั่วไป หรือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ในครัวเรือน โดยกลุ่มลูกค้าชาวบ้านโดยตรงนะครับแต่ว่าจะไปใช้ในมหาลัยหรือในโรงเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสามารถ contact กับทางโรงเรียนได้เนี่ยแล้วก็ซื้อในล็อตใหญ่ๆเนี่ยก็คือจะสามารถเข้าถึง ตลาดได้นะครับ แล้วก็เกิดการนำไปใช้จริงครับผม ครับก็ทุนของ TED Fund ที่ผู้ประกอบการได้ในวันนี้นะครับเป็นทุนที่ชื่อว่า TED Youth Startup นะครับหรือว่า ยุววิสาหกิจเริ่มต้นในกลุ่มโครงการ POC Proof of Concept นะครับที่ทุนไม่เกิน1,500,000 บาทต่อทุนนะครับซึ่งทุนตัวนี้เรามุ่งเน้นให้กับนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีโทเอกหรือว่าจบการศึกษามาแล้วไม่เกิน 5 ปีนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ จริงๆแล้วก็เหมือนเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่นะครับซึ่งในภาพของกระทรวงอวเองเนี่ยในตอนนี้เราก็ยังไม่ได้มีทุนตัวไหนที่โฟกัสให้กับเด็กในกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะครับก็จะมีทุนของ TED Fund เพราะว่ามันเป็นเหมือนรอยต่อของการให้ทุนนะครับน้องเขาได้ทุนวิจัยจากแหล่งทุนอื่นๆ ซึ่งเป็นงานวิจัยโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยมีการมาต่อยอดในการทำธุรกิจมี commercialization ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงทุนตัวนี้ก็เหมือนเป็น seed money ให้กับน้องๆผู้ประกอบการที่ได้นำงานวิจัย ไฟแรงของน้องๆเนี่ยนะครับมาต่อยอดในการทำธุรกิจจริงนะครับซึ่งตอนนี้บทบาทตรงนี้อวก็ให้ TED Fund นะครับเป็นหลักในการที่จะ ต่อยอดแล้วก็ให้ทุนตั้งต้นกับทางน้องๆนักศึกษาได้นำไปทำธุรกิจจริงครับ
ด้านนายอนุวัฒน์วอลีนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเทพาพาราเทคจำกัดค่ะก็เปิดเผยถึงการได้รับทุนสนับสนุนงานวิจัยในครั้งนี้นะคะว่าสำหรับผลิตภัณฑ์หนังเทียมฝึกหัดเย็บแผลฉีกขาดจากยางพาราที่พัฒนาขึ้นถือเป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นก้าวแรกของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบซึ่งที่ผ่านมานะคะกระบวนการผลิตที่คิดค้นขึ้นและก็ใช้น้ำยางพาราที่ไม่มีโพรงเซลล์เปิดด้านในเนื้อฟองน้ำอีกทั้งสามารถประยุกต์ใช้นะคะแมคโครพอลิเมอร์หรือแป้งจากพืชในการแทรกซึม ในทุกๆโพรงที่เกิดขึ้นในเนื้อฟองน้ำจึงทำให้ได้ฟองน้ำที่สามารถใช้เป็นวัสดุหนังเทียมฝึกหัดเย็บแผลฉีกขาดที่มีเนื้อแน่นมีความชุ่มชื้นและก็ให้ผิวสัมผัสที่ใกล้เคียงกับผิวของมนุษย์เทียบเท่าผิวซิลิโคนนำเข้าอีกทั้งผลงานชิ้นนี้นะคะก็มีราคาถูกต้นทุนการผลิตต่ำกว่าวัสดุที่นำเข้ามาจากต่างประเทศมากถึง 4-5 เท่านอกจากนี้ยังเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้โดยจุลินทรีย์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ส่งผลกระทบนะคะและที่สำคัญคาดหวังว่าจะช่วยเกษตรกรนะคะที่รับผลกระทบจากปัญหาราคายางพาราตกต่ำได้อีกช่องทางหนึ่งด้วย โดยในอนาคตนะคะบอกว่ามีแผนที่จะพัฒนาและก็ต่อยอดเป็นวัสดุประเภทอื่นๆอีกมากมายเช่นต่อยอดและก็พัฒนาเป็นหนังเทียมฝึกหัดเย็บแผลเหงือกในช่องปากวัสดุฝึกหัดฉีดยาและก็อวัยวะเทียมต่างๆที่ใช้สำหรับฝึกปฏิบัติของนักศึกษาและบุคลากรทางด้านกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วย ขณะเดียวกันทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทเทพาพาราเทคจำกัดนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคุณสมบัติเหมาะสมค่ะที่ทาง TED Fund ได้มีการกำหนดจึงได้รับทุนสนับสนุนทุนจำนวน 1.5 ล้านบาทเพื่อคิดค้นงานวิจัยนี้ภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้น โดยมีหน่วยงานพี่เลี้ยงนะคะที่จะคอยช่วยเหลือตลอดโครงการซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการพัฒนาไอเดียทางด้านนวัตกรรมของตนเองออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสัมผัสและใช้งานได้จริงอีกทั้งยังช่วยกระตุ้นให้ผู้ประกอบการอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตอบโจทย์การใช้งานจริงได้มากขึ้นรวมถึงทำให้ผู้ประกอบการสามารถต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองให้สามารถใช้งานได้ในวงกว้างและหลากหลายมากขึ้นในอนาคตเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทเทพาพาราเทคจำกัดนะคะที่ ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ไปฟังกันดูค่ะ
คือการพัฒนาให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นตอนนี้เราอาจจะไปเสริมในส่วนที่เป็นการใช้งานในลักษณะที่มันกว้างขึ้น อย่างเช่นตอนนี้ก็คือมันมีลักษณะแค่เฉพาะเป็นหนังเทียมบริเวณต้นขาแค่นั้นเอง แต่ว่าในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะต้องมีประเภทของหนังเทียมที่เป็นหนังเทียม เด็ก หนังเทียมที่เป็นคนแก่ ซึ่งจะมีลักษณะผิวค่อนข้างที่จะเหี่ยวย่นนิดนึงหรือว่าหนังเทียมที่เป็นส่วนที่เป็นบริเวณที่มันแข็งอย่างเช่นส้นเท้าอะไรแบบนี้ เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะพัฒนาตรงนั้นต่อได้ หรือเราจะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่มันมีความแตกต่างจากเดิม อย่างเช่น เป็นหนังเทียมที่ใช้ในการฝึกเย็บแผลในช่องปาก หรือว่าเป็นหนังเทียมที่เป็นอวัยวะภายในร่างกายของเรา หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนที่เป็นหลอดเลือด ต่างๆ ที่อยู่ในร่างกายของเรา เราก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ คือทางด้านธุรกิจตอนนี้ก็คือที่เราเริ่มต้นตอนนี้ก็คือเราพยายามที่จะสื่อสารให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่อยู่ ในส่วนที่เราต้องการให้ได้รับรู้ ว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันมีลักษณะข้อดีข้อเด่นเป็นยังไงก่อน เพราะนั้น step แรกของเราก็คือเราจะใช้วิธีการเอาผลิตภัณฑ์ของเรานั้นให้เขาได้ทดลองใช้ ครับผมหลังจากนั้นพอเขาทดลองใช้แล้วถ้าเกิดว่ามีเสียงตอบรับที่มาดี หรือว่า มีข้อแนะนำที่ออกมาไม่ได้เยอะมาก เราก็พร้อมที่จะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปเจาะตลาดได้เลย โดยที่ตลาดกลุ่มแรกที่เราจะทำก็เป็นตลาดของกลุ่มของสถาบันการศึกษา เพราะว่าสถาบันการศึกษาเป็น ถือได้ว่าเป็นกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มแรกที่จำเป็นจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นั่นก็คือพวกกลุ่มของนักศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์